พยุงนั่นนะครับ ติดทายไปล่าสุดนะครับเนาะ เจอล้มนะครับ ก้นนะครับโอ้โหสลายขนาดเลยนะครับ เป็นต้นพยุงอายุ เกือบสาวปีอ่ะอันนี้เป็นโคนนะครับ นี่เป็นโคนนะครับนี่ เดี๋ยวจะต้องหาเลื่อยมาตัดเป็นก้อมเป็นก้อมไปนะครับเนาะ เสียดายอยู่นะครับ โอ้ต้นพยุง นะครับเดี๋ยวต้องหาเลื่อยมาจัดการ อันนี้ก็ กูดนะครับเนาะโดนล้มนะครับ โดนไปสองต้นนะครับน่าจะเกิดจากต้นตัวเนี้ยกดแล้วก็มาทับใส่กัน นี่ความโตกับ ใหญ่อยู่นะครับเนาะเดี๋ยวต้องหาเลื่อย มาจัดการนะครับเนาะ หาแล้วเสียดายครับ เป็นไม้พยุง ที่จริงต้นมันจะเต่าต้นนี้เลยอะครับต้นนี้นะ เพราะนั้นมาทาย เตือนหนึ่งนะครับเนาะเพราะ เสียดายขนาดนะครับต้องใช้เวลาไงจะมาโดนลมโดนพายุเนี่ยนะครับเนาะ เนี่ย มันจะเป็น ปลูกพร้อมกันนะ แต่ต้องติดตามต่อไปนะครับว่ามันจะตายก็นะครับเนาะนี่ แต่คงจะบ่รอดเดี๋ยวน่าจะ ได้ตัดไม้ตัดตอก นะครับยาวขนาดเลย แล้วเสียดายเลยครับโอ้โห เดี๋ยวมันกูดมาตั้งฝั่งเพศตั้งไหนบ่แน่ใจว่าจากก้นก็นะครับเนาะ นี่ขนาดปลูกต้นไม้แบบ นะผลกระทบต้นนั้นบ่แน่ใจจะโดนก็นะผลกระทบของ ล้มนะครับเนาะ นี่เป็นแหมมุมเลยนะครับโอ้ยเสียดายเสียดายเดี๋ยวต้อง เนี่ยจะได้ได้นะครับมันกลนให้เราอะ กว่าจะสร้างมานี่ใช้เวลาเหมือนนะครับเนาะ เสียดายเสียดาย ต้นตะคูนี่บ่เป็นอย่าง เพราะนั้นเป็นว่าล้มเยอะขนาดเลยนะครับเนาะ ฟังนี่บ่เป็นอย่าง อันนี้โคนกระจัดในนะครับโคนมันอะ นี่เป็นเปลือกของพยุง อันนี้บัดได้แต่งเลยนะครับปล่อยให้มันเยอะ ส่วนมากเขาจะเน้นแบบธรรมชาตินะครับเนาะ นี่ใหญ่กว่าต้นตะกี้กันนะที่มันก้นนะเนี่ย เขาจะปล่อยไว้ สักสิบปีนะครับเนาะเขาจะได้มาจัดการ นี่กับปลูกกล้วยตัวนี้นะครับนี่จริงขายได้เยอะนอไส้นี่ นี่อันนี้ก็แตกนอละ โอ้ยพูดกะฮัก เออล้มนี่แหมต้นหนึ่งละโอ้ยสะดายสะดายสะดาย เดี๋ยวมาดูนะครับเนาะ โอ้ย เพราะนั้นมาสภาพยังดีอยู่เลยอะ ต้นนี้เป็นต้นที่ผมบอกว่าวันนั้นตีมันเป็นต้นที่มันกูดแล้ว มันใหญ่ขึ้นมา หักซับ นี่นี่ดูฮะเนี่ยเนี่ย หักซับหักซ่อน นะครับ เสียดายขนาดเลยวันนั้นน่ะ เนาะโอ้ เดี๋ยวตัดเก็บไว้นะครับไม้พยุง ปลูกมากับมือนะครับเนาะ เสียดายขนาดเลย ผมเป็นอย่างครับเดี๋ยวตัดทิ้งเดี๋ยวต้นนี้แตนต่อ นะครับ เสียดายขนาดเลยนะครับ แต่ฟังนี่บ่เป็นอย่างนะครับล้มน่าจะเป็นสายๆไปตอนนี้ก็หักนะครับ อู้ต้นปุดก็หัก นะครับมันเป็นไม้บ่ใช่ไม้พยุงนะครับ แต่ตะกูนี่คามขนาดเลย นี่ตะกูยักษ์นะครับ นี่ปลูกใกล้กัน นี่ความโตบ่ต้องอู้ถึงเลยนะครับเนาะ ใหญ่ นี่ปลูกมันเดียวครับต้นพยุงพร้อมกันเลยเขา เขาจะเน้นการที่แบบว่าทดสอบต่อมัน ปลูกวันเดียวกันอย่างจะใหญ่กว่านะครับเนาะ นี่